สวัสดีเช้าวันที่สามในโตเกียวค่ะ เช้านี้เราตื่นค่อนข้างสายเลยเพราะว่าเมื่อวานเหนื่อยจากการไปชมน้องฟูจิมานะคะ เราเดินทางค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ เพราะว่าฟูจิสวยงามมากฟ้าเปิด วันนี้อากาศที่โตเกียวอุณหภูมิ แปด องศาไม่ค่อยมีแดด แต่ก็โชคดีที่ไม่มีฝนนะคะ เมื่อกี้เช็คอากาศที่คามาคุระก็คล้ายๆกัน เราก็เลยจะไปเที่ยวนอกเมืองค่ะวันนี้ เราจะไปเที่ยวที่เมืองคามาคุระ ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเมืองริมทะเล เห็นว่าเป็นเมืองเล็กๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ลืมดูเวลาค่ะว่าจะเก้าโมงแล้ว อาหารเช้าเขาเสิร์ฟถึงแค่เก้าโมงนะคะ เราสามารถเอาใส่กล่องออกไปทานข้างนอกได้ หรือเอาขึ้นมาทานบนห้องได้ ก็เลยรีบลงไปเอาอาหารเช้ามาไว้ก่อน กินแค่นี้ก็พอค่ะวันนี้ ข้อดีของการพักที่โตโยโกอินก็คืออยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้ามากเลยค่ะ เนี่ยเดินออกจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดเดียว หรือเลี้ยวซ้ายไปก็มีอีกหนึ่งสถานีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อรถที่ชินจูกุค่ะ เราจะไปโอดาคิวไลน์นะคะ จะไปที่เซาเกต เจอแล้วค่ะเซาเกต แล้วก็มีป้ายชี้ไปที่โอดาคิวไลน์ไปทางขวานะคะ เรามาเจอโอดาคิวเซอร์วิสเซ็นเตอร์นะคะ เราจะมาซื้อ pass Enoshima Kamakura Free Pass ค่ะ นี่นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เยน เราจะใช้บัตร Travel Card เราก็จะได้บัตรหน้าตาแบบนี้มานะคะ พร้อมกับโบรชัวร์ของ Enoshima Kamakura Free Pass นะคะ ข้างในก็คงเป็นรายละเอียดสถานที่ท่องเที่ยวและการเดินรถต่างๆตอนนี้ถึงสถานีฟูจิซาวะแล้วค่ะ ให้ไปเปลี่ยนเป็นสายเอ็นโนเดนที่แพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ อันนี้หรือเปล่า เห็นแล้วค่ะ ป้ายเอ็นโนเดนให้ตรงไป เอ็นโนเดนไลน์นะคะ จะต้องขึ้นไปบนนี้นะคะ ตอนแรกก็งงๆ อ๋อ นี่ไงมีป้ายเล็กนิดเดียวเอง สงสัยป้ายเขาซ่อม ขึ้นไปแล้วก็ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อไปขึ้นสายเอ็นโนเดน เราว่าป้ายไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ขึ้นมาแล้วจะมาเจอลูกศรอยู่ที่พื้นแบบนี้ เขียวๆอะค่ะ เราก็เดินตามลูกศรมา ตรงไปจะมีทางแยกเป็นสองฝั่ง จะเห็นป้ายเอ็นโนเดนสีเขียวๆอยู่ทางขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ เอ็นโนเดนไลน์ แล้วก็ไปตามทางเชื่อมนี้ วันนี้ฝนปรอยๆแล้วค่ะเนี่ย หวังว่าไปถึงฝนคงจะหยุดนะ เป็นสถานีใหญ่มาก แล้วก็มีห้างหลายห้างเชื่อมต่ออยู่นะคะ พอสุดทางเดินตรงนี้ก็จะเห็นป้าย เอ็นโนเดน ฟูจิซาวะ สเตชัน อี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็เลี้ยวมาทางขวามือ แล้วก็ไปตามป้ายสีเขียวๆ ตอนนี้ป้ายเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ ปรากฏว่าเดินเข้ามาก็ถึงทางเข้าสถานีเลยนะคะ ตรงนี้มีที่สแตมป์ด้วยนะคะ รูปอะไรเนี่ย ประมาณนี้ อีกอันหนึ่งรูปอะไร น่ารักดีค่ะ สถานีก็จะดูแบบโบราณโบราณวินเทจหน่อยๆนะคะ น่ารักดีอะ มีห้องน้ำให้เข้าเดินตรงไป ยี่สิบ เมตร เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า หนาวมากค่ะวันนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งจะทันรถไหม แต่คงมีหลายเที่ยวนะคะ รถมาแล้วค่ะ เรามาลงที่สถานีฮาเซะนะคะ คิดว่ามาไหว้พระใหญ่ก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปเก็บตรงอื่นนะคะ เพราะว่าที่นี่น่าจะสำคัญที่สุดในการมาคามาคุระ ออกมาจากสถานีจะเจอร้านทูรี่คอฟฟี่นะคะ แวะซื้อกาแฟก่อน อากาศหนาวๆได้กาแฟอุ่นๆนี่ฟินมากเลยค่ะ มาเจอร้านโดรายากิค่ะ แป้งทอดของโดเรมอน น่ารักดีอะ ทำใหม่ๆเลย ร้านน่ารักมากเลย สองข้างทางก็เป็นร้านเล็กร้านน้อย ขายของฝากของที่ระลึกขายขนมเยอะเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี เห็นเขาบอกว่าเป็นเจ้าเดียวกับที่โอตารุนะคะ เข้าไปดูสักนิดนึงเนาะหน้าวัดสวยจัง จะตั้งกล้องถ่ายเองได้ไหมเนี่ย ลองดูเนาะ สวยดี สรุปเรามาแวะวัดฮาเซเดระก่อนนะคะ เพราะว่าถึงก่อน ตรงนี้เป็นที่ล้างมือ วัดต้องขึ้นไปข้างบนโน้นค่ะ
Nie proszę o zdrowie dla siebie, wyzwolenie od bólu. W tej teorii pewnie w praktyce wygląda to inaczej, ale czysta teoria.
มุมตรงโน้นเหมือนกับว่าจะเห็นวิวทะเลเลย ข้างบนนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ มีอาหารขายตรงนี้ แล้วก็สามารถนั่งทานอะไรตรงนี้ได้ด้วย เห็นวิวทะเล แล้วก็วิวเมืองคามาคุระ ตรงที่นั่งมีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งทานอะไรเล่นๆตรงนี้ก่อน มีข้าวปั้นมาแล้วก็มีกาแฟนะคะ ตรงนี้เหมือนมีถ้ำเลยค่ะ ลองเข้าไปดูกัน ห้ามใช้เสียงนะคะ โอ้ย คนสูงลำบากจัง เด็กๆคงชอบค่ะแบบเนี้ย ถึงทางออกแล้วค่ะ น่าจะมีความหมายอะไรสักอย่าง เพราะตรงผนังถ้ำก็มีโน่นนี่นั่นให้ดูนะคะ แต่ว่าเรารีบๆออกมา วันนี้เวลามีน้อย แล้วเหมือนฝนจะตกแล้วด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนแบบเซนค่ะ เราจะไปไหว้พระใหญ่ค่ะ อุ๊ย ขนมร้านนี้น่าทาน ชาเขียว โอ้ ตึกรามบ้านช่องมีความตะมุตะมิ คาเฟ่ Unique Coffee Roastery น่าทานอ่ะ คาเฟ่นี้ก็น่ารักดี เดินเพลินมากค่ะ วันนี้ไม่มีแดดด้วย แต่ว่าหนาวเหมือนกันนะคะ คาเฟ่ตรงนี้ดูมินิมอลมากๆเลย จากคาเฟ่ตรงนี้มีทางข้ามถนน เห็นคนข้ามเยอะเลย ข้ามถนนมาแล้วก็จะมาเจอวัดนะคะ ต้องเสียค่าเข้าด้วยค่ะ ได้บัตรมาแล้วนะคะ บัตรสวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างมือ บัตรผู้ใหญ่ราคา สามร้อย เยนนะคะ ของเด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน เดินเข้ามาก็จะเจอองค์พระใหญ่ค่ะ องค์พระใหญ่ที่คามาคุระจะใหญ่เป็นอันดับสองในญี่ปุ่นรองจากพระใหญ่ที่นารานะคะ วันนี้อากาศดีมาก ไม่มีแดดเลย แต่ฟ้าไม่ใสค่ะ องค์พระใหญ่สร้างขึ้นเมื่อปี คศหนึ่งสองห้าสอง เดิมเคยประดิษฐานอยู่ในโถงของวิหารใหญ่ ภายใต้วัดโคโตคุอิน แต่ตัววิหารกลับได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง จากพายุไต้ฝุ่นและสึนามิ ระหว่าง คศที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า แต่องค์พระใหญ่กลับสามารถรอดพ้นภัยพิบัติต่างๆมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรากลับมาที่สถานีฮาเซอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปอีกสามสถานี แล้วก็ไปเดินเล่นที่ถนนโคมาจิโดริกันค่ะ ตอนนี้ถึงสถานีคามาคุระแล้วนะคะ เขาบอกว่าถนนเนี้ยมีความยาวไม่มากประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร แต่ว่าใช้เวลาเดินนานมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะใช้เวลาเดินนานจริงหรือเปล่านะคะ ร้านพุดดิ้งชาเขียว แล้วก็ไอศกรีมชาเขียว มันหนาวอ่ะ แต่ต้องกินใช่ไหม มาถึงแล้ว ส่วนร้านนี้เป็นวาราบิโมจิ อันนี้เป็นข้าวปั้น อ๋อมีเบียร์ด้วย มีร้านอาหาร จริงๆก็หิวข้าวเหมือนกัน ยังไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราว ร้านอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนให้สลับแหวนเหรอ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ จริงๆซื้อขนมแวะชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ไม่ต้องทานข้าวก็ได้ แต่มันหนาวอยากหาร้านนั่งอุ่นๆเนาะ เสี่ยวหลงเปา เออ แต่เป็นที่ให้ยืนกินนะคะ ไม่มีที่นั่ง เดินต่อแบบหนาวๆ ร้านนี้น่าจะเป็นเครปค่ะ เครปเจ้าดัง คนเยอะวัยรุ่นเยอะมาก ตรงนี้น่าจะสุดถนนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับนะคะ เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้เหมือนเป็นบ้านคน สวยดีค่ะ วันนี้มันมืดไวก็เลยคิดว่าเปลี่ยนใจกลับไปทานในโตเกียวดีกว่านะคะ แวะซื้อวาราบิโมจิกลับไปทานนะคะ สรุปเขาขายเป็นแพ็กเกจนะคะ ต้องซื้อชาเขียวด้วยแล้วก็ทานที่นี่ เป็นแบบใส่กล่องกลับบ้านหมดซะงั้น กลับแล้วนะ เดินเพลินดีค่ะ ถนนนี้แต่ว่ามันหนาว ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้แวะอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ที่ถนนนี้เวลาซื้อของก็ใช้ Travel Card ได้นะคะ เราใช้ Travel Card ของกรุงไทย สบายเลย เดินออกมาจากถนนก็เจอสถานีเลยค่ะ มีป้ายชี้ให้ไป Enoden Line ไปทางนี้นะคะ เขาบอกให้ไปแท็กเบอร์สาม รถมาพอดี ตอนนี้ถึงสถานีฟูจิซาวะแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งรถข้างๆเด็กๆค่ะ เข้ามาคุยด้วยใหญ่เลย เด็กญี่ปุ่นสามคน สี่ขวบสองคน แล้วก็หกขวบคนหนึ่ง คิดว่าเราคุยภาษาอังกฤษ เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นได้ แต่ก็มีเด็กหกขวบอะค่ะ ที่พอคุยภาษาอังกฤษได้ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง ถามเรื่องสีเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พอคุยได้ น่ารักดี อันนี้นะคะ รถขบวนที่เรามา มีความประทับใจรถไฟขบวนนี้ก็เลยจัดของที่ระลึกมาหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้หกร้อยเยน กำลังจะกลับชินจูกุนะคะ แพลตฟอร์มที่หนึ่ง ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ่อ Enoshima Kamakura Free Pass นะคะ คุ้มมาก พันหกร้อยสี่สิบ เยน ก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ใช้เดินทางวันนี้ทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะหาอะไรทานที่ชินจูกุก่อนนะคะ เจอแล้วค่ะ ศูนย์อาหารอยู่ที่ตึกลูมิเนะวันนะคะ อาคารลูมิเนะวัน ชั้นเจ็ด เมื่อกี้ไปหลงอยู่ลูมิเนะทู ได้ร้านแล้วค่ะ อยากกินราเมงร้อนๆ สำหรับเราคามาคุระเป็นเมืองน่ารักมีเสน่ห์และน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามีเวลาน้อยยังเที่ยวไม่ครบเลย คิดว่าคงจะต้องหาโอกาสกลับมาใหม่อีกแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่กับ อี พี สี่ เราจะพาไปชมถนนซากุระแถวชิบูย่าค่ะ